ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ศึกเวนฟอสครับผมของค่าย Topdojo แล้ววันนี้เราอยู่กับแชมป์โลกของค่ายครับพี่นัทครับผมสวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น็อต Top Dojo ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงกับแมตช์วันนี้บ้างครับผม
รู้สึกหนักเหมือนกัน
ครับผม
รู้สึกว่าพวกรุ่นใหม่ๆมันเจ๋งขึ้นเรื่อยๆในความรู้สึกผมนะก็ถือว่าต้องพยายามกว่าเดิมเยอะ
ครับผม ครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามที่ ได้คิดไว้ใช่ไหมครับสำหรับ บทสรุปของแมตช์วันนี้นะ
แน่นอนคิดไว้คิดไว้
ครับผม
คิดไว้แต่มัน พอเอาเข้าจริงแม่ง แหมไอ้พวกเวรนี่ถือว่าใช้ได้
ครับผม
ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
โอเค
แต่ก็ยังชนะอยู่ดีก็ยังถือว่าพี่นัทก็ยังเจ๋งอยู่
ครับ ยังป้องกันแชมป์ต่อไปได้นะครับผม
ใช่
ส่วนแล้วก็ในช่วงนี้มี แนวเพลงหรือเพลงวงไหนที่ พี่นัทสนใจหรือว่าชอบฟังเป็นพิเศษบ้างครับ
ช่วงนี้อ่ะช่วงนี้ฟังอะไรดีช่วงนี้ฟังเลย
ใช่ครับ
ฟังเรื่อยเปื่อยอ่ะช่วงเนี้ย
ครับผม
ฟังแบบเยิ้มเยิ้มอ่ะโบกี้ไลออนมั่งอะไรมั่ง
เยี่ยมเยี่ยม อ๋อครับผม
นึกออกป่ะอ่า
ตอนนี้คนนี้ก็โกเลมไทยครับผม สอบ
partner ผมเอง Bad
แบดคอมพานีครับแบดคอมพานีครับแน่นอนครับคู่นี้
ไอ้ก็มันดีเว้ย
We bad and we best เลย
โนหนึ่งครับผม
ฟังเพลงอะไรฟังเพลงอะไรช่วงนี้
ช่วงนี้มีเพลงหรือว่าวงไหนที่ชอบมั้งครับ
ทศพลไหมทศพล
ฟัง เยอะไปหมดอะ
เฮ้ย
ตั้งแต่ ใหม่เก่า
เฮ้ย
Heavy Nu Extreme
ครับมีวงที่ชอบไหมครับถ้าเป็นสาย
โอ้
สาย Extreme ว่าแม่ง
extreme
standard อยู่แล้วเว้ย ใครๆแม่งก็ชอบ Slipknot
แน่นอนครับ
กูโตมากับ Slipknot เว้ย
เฮ้ยก็คือไม่นอนเหรอ
แล้วกูก็จะ
Slipknot คือไม่นอนอย่างนี้เหรอ
ใช่หลับ
yeah
หลับหลับอย่างเดียวเลย
โอ
อ๋อโอ้เค
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
partner พัน Slipknot Slipknot แน่นอน nu
ครับผม
Slipknot แน่นอนเว้ย
metal โตมา Limp Bizkit อะไรอย่างงี้
แต่แน่นอน
คอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
Korn
แน่นอนครับแน่นอนครับสุดยอด
พื้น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  Papa Roach ไง
ได้ครับ Papa Roach
แม้กระทั่งเพลงเปิดตัวกู
เฮ้ย
บางคนแม่งไม่เคยได้ยินนะ Norther เป็นวงจากแถบสแกนดิเนเวีย
โอ้
โอ้ยโห
มาลึกมาลึก
บังเอิญ ไป เห็นน่ะแล้ว ชอบ
ครับ
แนวนี้ เลยเอามาใช้เป็นเพลงเปิดตัวด้วย
โอ้ถือว่าเข้าเส้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับโกเลมไทย
คิดว่ามันเหมาะกับมวยปล้ำไงใช่ไหม
ใช่
ใช่ของคู่กันอยู่แล้วครับของคู่กัน
เออใช่ไหมความหนักกะโหลกคิดว่านะคิดว่า
ครับผม และนี่ก็คือคู่ tag team Bad Company ครับผม
เฮ้ยฟังเพลงอะไรมั่งอะบอกเรามั่งเด้
โอ้ช่วงนี้ก็แน่นอนครับดีเพสครับผม
เอ้ย
เฮ้ยตากล้องฟังเพลงอะไรวะ
จานแน่จ้ะ เออ
Heavy ด้วย
จำไว้เว้ยพวกกูเว้ย Bad Company We best
Yeah
and we best
Yeah โอเค
ขอบคุณมาก
วันนี้ก็มาอยู่กับอีกหนึ่งคนครับผมเฟลมเดรกครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมเฟรมเน็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
TOP Dojo ครับ
ครับวันนี้รู้สึกยังไงกับแมตช์ที่ได้สู้กันไปวันนี้มั้งครับเป็นไงบ้าง
รู้สึกแปลกดีได้สู้กับเพื่อน สู้เพื่อนรัก
อ๋อเพื่อนรักเลยนะวัสนะนะ
วัฒนะใช่เพื่อนรัก ใช่
ครับผมแล้ว
สนุกดี
สนุกดีนะวันนี้ แล้วช่วงนี้มี เพลงหรือวงดนตรีที่ ชอบฟังหรือว่าแบบติดมั่งไหมมีไหม
อ๋อ คือผมมาเป็นคนฟังแบบไปเรื่อยอ่ะฟังแบบเพลงไปเรื่อย
อ่าฟังไปเรื่อยครับ
บางช่วงก็ฟังเคป๊อปบางช่วงก็ฟังแบบฮิปฮอปอะไรเงี้ยบางช่วงก็ฟังแบบ
อ่า
เพลงเก่าอะไรเงี้ยแล้วแต่ถ้าช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมอินไทโรสมิธ
อ่าไทยทศนะจากจีนแลบนั่นเองนะครับผม
ใช่ไทโรสมิธ ใช่ครับผม
ขอสักสามเพลงจากไททศได้ไหมที่แบบว่าเข้ากับชีวิตเราในตอนนี้ครับ
ผมอะ ชอบเพลงบังขายถั่ว
บังขายถั่วโจ๊ะโจ๊ะหน่อยโจ๊ะโจ๊ะหน่อย
อ่าบังขายถั่ว แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ชอบของไทโรสมิธก็คือเพลงดวงดารา
อ๋อ
ใช่กับอีกเพลงหนึ่งที่รู้สึกว่าอันเนี้ยคือชอบมากๆของไทโรสมิธคือไอ้พัทยาโรเวอร์
เพลงนี้ดี ครับ เฮ้ยอันนี้ดีครับอันนี้ดี
จริงจริงชอบอันนี้ชอบ
เพลงตั้งแต่แบบสมัยอยู่อินดี้เลยนะ
ใช่ครับใช่ชอบเพลงนี้
ครับผมก็มีอะไรอยากจะฝากถึงคู่ต่อสู้คนต่อไปไหม
ก็ได้หมดครับผม
อ่า
ได้เรื่อยๆเลยใครก็ได้
คนนี้เขาโนหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ มาหมดเลยครับใครก็ได้มาเลย
โอ้โห เอาแล้วครับแล้วนี่ก็คือ
เราก็ได้
เอาบ้างนะพี่
สนใจไหมเอ้ยสนใจมาล่ะมาตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้อยู่นะ เอาว่าเอาว่า
ได้
เอาว่า
ขอช็อปสักที
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขอช็อปสักที
โอเคมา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 
ได้ปะ
จัดมา hit me hit me
หนึ่งสอง
และนี่ก็คือเฟลมเดรกครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับ สองนักมวยปล้ำจาก TOP Dojo เหมือนเดิมครับผมวัสนะกับปรินซ์เบนนี่ครับผม ขอวัสนะครับวันนี้รู้สึกยังไงกับแมตช์บ้างครับผมที่ได้สู้กับเพื่อนรักอย่างเฟลมเดรกครับรู้สึกยังไงบ้าง
เอ้าผมเป็นเพื่อนเขาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับเขาบอกว่าคุณเป็นเพื่อนเขาครับ
โอเคเพื่อนก็ได้
<laughs>
ก็โอเคสนุกดีแม้มันจะเกรียนไปหน่อยก็เถอะ
โอเค <laughs> ครับผม
โอเค
โอเคครับแล้วก็ช่วงนี้มีเพลงหรือว่าศิลปินท่านใดที่ชอบหรือฟังเป็นพิเศษบ้างครับ
ช่วงนี้เลยนะ
ช่วงนี้เลย
เพลงน้องกวางอ่ะ
โอ้โหโอเค จัดไป ครับผม โอเคอีกคนก็เรามาอยู่กับ Prince Bunny จาก Revolution Squad ครับผม
ครับผม
Represent ครับ Represent วันนี้รู้สึกยังไงกับแมตช์บ้างครับที่ได้สู้กับ ใครนะ
โกเลมไทย
ที่ได้สู้กับโกเลมไทยครับ
ก็ รู้สึกตื่นเต้นนะมันเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างท้าทาย
ครับ ค่อนข้าง hard เลย
พอสมควร แต่ก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเต็มที่กันทั้งสองคนเลยนะใส่เต็มทั้งคู่มาถึงเรื่องเพลงกันบ้าง
ใช่
entertainment กันบ้างช่วงนี้มีเพลงหรือศิลปินคนไหนที่ เราได้แบบชื่นชอบหรือว่าแบบฟังจนติดบ้างช่วงนี้
อันนี้ มี scope ไหมต้องเป็นแนว
แนว แนวไหนก็ได้ครับแนวไหนก็ได้
ไหนก็ได้ ช่วงนี้จะติดฟัง แรปเปอร์ UK คนหนึ่งชื่อว่า RD
ดีครับ
ใช่
อืม
ลอง search หาก็ได้ชื่อเพลง War ที่เป็นเพลงประกอบ Backlash ปีนี้
อ๋อเอ้ยเพลงนั้นดีมาก
ใช่ดีมาก
ดีมากดีจริงดีจริง
แล้วก็พี่ลองไปฟังเพลงหลายๆเพลงของเขาก็ดีทุกเพลง
ขอสักสามเพลงได้ไหมจากอาดี
War แล้วก็
วอ
Hello Mate อีกเพลงหนึ่งที่จำชื่อไม่ได้ <laughs> ลืมลืมจริง
ครับผม
<laughs> โทษที
โอเคครับก็และนี่คือ Prince Benny กับวาสนาจาก Top Dojo คอมครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับว่าที่ แชมป์โลก King of Thai Pro Wrestling ครับผมกับเบสครับผมจิรวัฒน์นะ
สวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้รู้สึกยังไงกับแมตช์ที่ได้ ประมือกับพีนัทบ้างครับผม
ก็รู้สึก โอเคนะครับ มันมากครับ แต่ว่าก็ตามประสบการณ์นะครับ
ครับผม
ผมก็ต้องฝึกอีกเยอะครับ
ครับ แล้วในช่วงนี้มีเพลงหรือว่าศิลปินท่านไหนที่ The Best ชอบบ้างครับผมแบบว่าฟังทุกวันเลยอะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้ผมจริงๆผมฟังทุกแนวเลยครับแต่ว่าช่วงนี้ผมจะฟังเป็น
ครับทุกแนวเลย
ฮิปฮอปบ้าง แล้วก็เพลงร็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ามีศิลปินท่านไหนที่เราชอบบ้างไหมครับ
เอาวงที่ผมฟังบ่อยๆ จะเป็นวง ผมไม่รู้เขาเรียกว่าดนตรีอะไรนะ
ครับ
มันจะมีแบบ มีร็อกแต่ว่ามีเมโลดี้อ่ะ
อ่า
มันชื่อวงว่า Dance Gavin Dance
อ๋อ Dance Gavin Dance
เออ
emo post hardcore ครับผม
ผมฟังบ่อยอยู่ครับ
วงนี้เฟี้ยววงนี้เฟี้ยวชอบเพลงไหนเป็นพิเศษครับ
ผมชอบลายกีตาร์เขา
มีชอบเพลงไหนเป็นพิเศษครับ
ถ้าเพลงฟังบ่อยช่วงนี้ก็ Feel Bad Man
อ่า
ฟังบ่อยเพราะว่ามันย่อยง่ายดี
ครับผม
แล้วก็ทุกเพลงแทบทุกเพลงนะครับ
ครับผมแล้วถ้าเป็นสายฮิปฮอปครับสายฮิปฮอป
พวก ฮิปฮอปอะครับ ก็จะ run ไปเรื่อยครับ แต่ว่าฟังพวก old school แบบ Eminem เก่าๆอะไรอย่าง เงี้ยครับ
old school แบบ West Coast East Coast พวกนี้นะครับผม
ครับ ประมาณนั้นครับ
โอเคครับและนี่ก็คือ <laughs> ว่าที่อนาคตแชมป์โลกครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
The Best ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม โอเคแล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งคนครับผม Silver Bullet ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รู้สึกยังไงกับแมตช์ ในวันนี้บ้างครับผม ที่ได้เจอกับพี่นัท
ก็ ถึงแม้ว่าจะ แพ้ด้วย submission เหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็ ผมก็ไม่ตายด้วย Axe Bomber ของเขานะตามจริง
X Bomber นะท่านี้ มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่นัทสักหน่อยไหม
รักษาแชมป์ให้ยาวๆแล้วกัน
โอ้โห
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เอาแล้วเอาแล้วครับ แล้วก็ที่ไม่ถามไม่ได้เลยนะครับก็คือช่วงนี้ ชอบฟังเพลงชอบฟังวงอะไรบ้างครับช่วงนี้
Babymetal ครับ
โอ้ Babymetal สุดยอดครับ ยี่ช่วงนี้มีเพลงของ Baby Metal ที่ติดๆไหมฟังแบบ
ก็
บ่อยๆเลย
ฟังส่วนใหญ่ฟังเกือบทุกอัลบั้มครับ
มีบั้มที่เราชอบมากๆไหมครับ
Galaxy ครับ
Galaxy โอ้ยชุดนี้ก็ขึ้นหิ้งเลยนะ
ใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งงานที่ขึ้นหิ้งของ Baby Metal นะฮะ ขอสัก3เพลงสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟัง Baby Metal ได้ไหมครับ
ก็ถ้าให้ฟังจริงๆก็มี Papaya ครับที่ featuring กับ Fucking Hero
พี่ก๊อฟครับผม
แล้วก็ Leave It All Behind ที่ Babymetal มา featuring กับ Body Slam แล้วก็ Fucking Hero
ครับ ครับผม
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ผมฟังบ่อยที่สุดคือ Head Bunker
เห็ดบังเกอร์นี่อุ้ยนี่เดือดนี่เดือด
ครับ
ครับผม
หลังๆที่ผมฟังอยู่ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม และนี่ก็คือ Silver Bullet ครับผม และนี่คือ Top Dojo จนกว่าจะพบกันใหม่กับ Dickhead Live ครับผมเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ